อันนี้นะครับ วิวัฒนาการของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าใจ Web3 เนี่ยนะครับมีบางท่านเพิ่งมาใหม่นะครับ เดี๋ยว นะครับออกผมต้องออก แป๊บนึงนะครับ
นะเนื่องจากวันนี้เราเป็นแบบกันเองมากๆนะครับ
ใช่นะฮะ
เปิดเองคุมเอง
ก็
<laughs>
เดี๋ยวนะครับเมาส์หายนะครับ admit ได้ไหม อ้าวไม่ได้เดี๋ยวนะ จะทำยังไงดี
อืม
ทำไมเมาส์หายวะอ๋อ เดี๋ยวนะ
อ่า
นะครับ เมาส์ โอเคนี่ผมขออนุญาตนะครับรับคนใหม่เข้ามาก่อนนะครับ
เนี่ยครับ
จะเปิดจออย่างนี้ไว้ดีกว่าอย่างนี้แล้วกันน่าจะ
อ่าได้ได้
กลับไปใหม่นะครับ สดมากนะครับ ก่อนจะเข้าใจ Web3 เนี่ยเรามาเข้าใจเว็บ1กับ2ก่อนนะครับมันคืออะไรเอาเว็บ1ง่ายๆนะครับว่ามันจะมีธีมที่เรียกว่า information based นะครับคือพูดง่ายๆว่าก็อ่านอย่างเดียวครับนะเข้าเว็บไปแล้วก็อ่านอย่างเดียวพอทำไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านั้นนะครับก็พวกเว็บ1พวกมันก็จะเป็นแบบ ประมาณเมื่อก่อนมันก็จะมี Yahoo ใช่ไหมนะครับเว็บ Yahoo แล้วก็ถ้าเป็นเมืองไทยก็เป็นเว็บท่าอย่างกระปุก .com อะไรพวกนี้แล้วก็สนุก .com เมื่อก่อน เนี่ยก็เป็นเว็บท่าคือเรียกว่า portal web ก็คือใครอยากจะเข้าเว็บอยากจะหาร้านอาหารอยากจะหาร้านซ่อมต่างๆเนี่ยก็เข้าไปสนุกเขาจะมีแบบdirectory ให้อะไรประมาณนี้ครับประมาณยุคก่อน 2000 น่ะนะครับพวกอินเทอร์เน็ตบูมยุคแรกเขาจะเป็นเว็บ 1.0 เว็บ 1นั่นเองก็คือเป็น World Web อ่านอย่างเดียวเขาทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เริ่มมี Search Engine บ้างนะครับก็มี Yahoo Google อะไรพวกเนี้ยนะครับเมื่อก่อนเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเมื่อก่อนต้อง Netscape นะครับเมื่อก่อนมันใช้ Internet Explorer นะเป็น Netscape นะครับก่อนจะมีพวก Safari มี Chrome เนี่ยบรรพบุรุษเขานะครับก็มาจากพวก Netscape นะครับอันนี้ยุคแรก นะครับทีนี้ เว็บ2นะครับขยับเข้ามาอีกหน่อยนะฮะอันเนี้ยเราจะเรียกว่ายุค platform base คือเป็นยุคของแพลตฟอร์มนะครับพูดง่ายๆครับว่ามันเริ่มเกิดสิ่งที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน นะครับต้องยกความดีความชอบไปกับท่านศาสดาสตีฟ จ็อบส์นะที่ท่านได้รังสรรค์ iPhone ขึ้นมานะครับทำให้มีแอปเกิดขึ้นมากมาย นะครับแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นรายได้หลักของ iPhone เลยแล้วก็ไม่ว่าจะมือถือทุกค่ายอ่ะก็ต้องมีไอ้เจ้าคล้ายๆกับ App Store นี่แหละนะครับก็จะมีแอปเกมแอปโซเชียลมีเดียนู่นนี่นะครับนั่นแหละแล้วก็ไฮไลท์ของยุคนี้เลยเนี่ยคือการมาของโซเชียลมีเดีย นะก็ให้เครดิตกับท่านศาสดามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะที่สร้าง Facebook ขึ้นนะฮะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกันได้อะไรเงี้ยครับเริ่มปฏิสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยคราวนี้สิ่งที่มันพัฒนาจากเว็บ1เนี่ยเว็บ2เนี่ยครับ มันมี interaction กันแล้ว นะครับก็คือเริ่มจะเม้นกันได้แล้วส่ง message หากันได้โพสต์รูปได้นะครับโพสต์คลิปอะไรพวกนี้นะครับสามารถทำได้ยุคหนึ่งนี่ทำไม่ได้นะครับเปิดมาอ่านอย่างเดียวนะผมจำได้เมื่อก่อนเนี่ยผมเรียนมหาลัยปีหนึ่งนะครับประมาณยุคก่อนปี 2000เนี่ยผมก็เข้าเว็บไซต์พวก NBA พวกอะไรพวกเนี้ยเป็นเว็บยุคแรกๆเลยดูผลอย่างเดียวนะครับเขียนเม้นก็ไม่ได้ นะครับ แต่คราวนี้เว็บ3คราวนี้เรามาดู pain point ของยุคเว็บ2ก่อนนะครับ ทุกท่านน่าจะประสบปัญหาช่วงนี้นะคือแบบ โอเคผมรับพนักงานแล้วคือมันจะมีแบบพวก fake อะ fake post คือมาเต็มไปหมดเลยนะครับคือตอนนี้คือระบาดมากนะแล้วก็ชักชวนลงทุนใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เหมือนมากนะคือเขาไป Photoshop อะพวกคนดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาบอกว่าลงทุนกับเราสิอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็พวกอะไรใช่ไหมครับทำโซเชียลน่าจะรู้นะแอคหลุมอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้ศัพท์วัยรุ่นนิดหนึ่งนะคือพูดง่ายๆว่าพวกบางทีแบบทำแอคปลอมๆ account ปลอมๆมาแล้วก็ยิง IO ใส่หรืออะไรประมาณนี้มาปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกที่แบบด่ากันในโซเชียลอ่ะแล้วก็ใช้พวกอวตารบางทีตั้งชื่อแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่ใช่คนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดง่ายๆว่าอย่างผมอ่ะสมมติผมทำเพจใช่ไหมครับพี่โอทำเพจอะไรอย่างเงี้ยเพจบิทาซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันสามารถมีเพจบิทาซ่าได้เป็นร้อยเพจนะครับคือเขาไม่ได้มานั่งแบบเขาคือคนสามารถตั้งชื่อได้หมดไงนะคราวนี้แล้วจะแยกยังไงอ่ะว่าไอ้เพจเนี่ยมันเป็นตัวจริง อย่างทวิตเตอร์มันจะมีตัวเครื่องหมายถูกใช่ไหมว่าต้อง verify อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าเพจเนี่ยโอ้โหบางทีมันดูยากนะครับคือตอนนี้พวกแพลตฟอร์มลงทุนอ่ะโดนกันมากเลยเพราะว่า ปลอมกันเหมือนมากเลยเหมือนทำหน้าเว็บไซต์คือแบบแทบจะ copy มาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดง่ายๆว่าเว็บ2เนี่ย พอมัน copy กันง่ายเนี่ยนะครับมันก็เลยแบบเหมือน มันคล้ายๆกับไม่มีตัวตน นะครับ สามารถมันพิสูจน์ที่มาที่ไปอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ไอ้ตัว Web3 เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นมากับคอนเซปต์ที่ว่าเป็น ownership base หมายถึงว่าตัวเราเนี่ยครับเป็นเจ้าของ account เราจริงๆเป็นเจ้าของ asset ของเราจริงๆนะครับโดยใช้ blockchain นะครับผมยกตัวอย่างง่ายครับว่าสมมุติว่า ไม่ใช่สมมุติว่าเป็นเรื่องจริง ใน Facebook แล้วกันนะครับถ้าเราไปทำผิดนโยบายของพี่มาร์คเมื่อไหร่เนี่ยนะครับนะพี่มาร์คเขายึดเราหมดเลยนะครับ โพสต์ที่คลิป รูปที่โพสต์วิดีโอที่ลงนะครับทำผิดกฎเขาหรือเขาไม่พอใจอะไรเงี้ยครับเขาก็ ลบทิ้งหมดเลยเหมือนกับอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์ก็โดน ยุคก่อนหน้าก็โดน Twitter ปิด account เลยนะครับไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาไอ้ตัวไฟล์ต้นฉบับเก็บไว้นะมันจะหายสิ้นไปตลอดกาลเลย นะครับเพราะว่าเราในยุค Web2 อ่ะเราไม่ได้เป็น ownership อะไรเลยนะครับในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ownership ที่แท้จริงคือพี่มาร์กนะครับ นี่คือเรื่องจริงที่แสนโหดร้ายนะครับผมแต่ Web3 เนี่ยพอเป็นบล็อกเชนเนี่ยครับมันเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของ asset จริงๆของเราได้นะครับในโลกของออนไลน์ นะครับผมแล้วก็นะครับแล้วก็สามารถจะทำธุรกรรมได้นะครับเพราะว่ามันมีบล็อกเชนสามารถซื้อขายโอนหากันได้แบบพวกนี้นะครับเว็บ นะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของเว็บ1 2แล้วก็3นะครับผมจริงๆแล้ว Web3 เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยว่าคนมาช่วงนี้กระแสมันก็ drop ๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วมันป้องกันพวก fake account อะไรได้เยอะมากเลย นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า สไลด์ต่อไปนะครับเว็บ1ก็ตามนี้เลยครับ
ตอนนี้ผมมีนะคุณวิกรมเข้ามาขายชวนลงทุนนะอาจารย์นิเวศมาเพจเต็มไปหมดเลย
ใช่อาจารย์นิเวศดูกราฟเลยผมยังงงอยู่เลย
เออ
ตลาดหลักทรัพย์กลต.มาหมดเลยครับ
เออ
fake account อะครับเนี่ยแล้วดูครับ
ล่าล่าสุดครับ นายแพทย์พงศักดิ์นักพูด
ใช่ใช่
มาวิเคราะห์กราฟ
ครับ
ชวนลงทุน
ก็งงเลยครับ
คือโอ้โหมากันเยอะมาก
กลต.เขาต้องออกอีเมลเตือนเลยครับว่าผู้แพลตฟอร์มลงทุนนะต้องพยายามแบบพิสูจน์ของจริงให้ลูกค้าด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ใครทันบ้างครับเนี่ย Yahoo MSN เนี่ยไอ้ตื่นนึงตื่นนึง Pirch ใช่ไหมฮะ ICQ โอ้ไปกันใหญ่แล้ว
ในเวลาผมเล่นกลับแล้วผมไม่รู้จักเลยครับพวกนี้
เลยนะครับเว็บ2อันนี้รู้กันอยู่แล้วก็ YouTube ใช่ไหม Facebook ทั้งหลายแหล่ Web3 นะครับก็จะเป็นที่ ที่เราเห็นตามนี้มันจะเป็นในโลกของ Cryptocurrency Digital Asset อะไรพวกเนี้ยนะครับBitcoin นี่ก็ถือจริงๆถือเป็น Web3 เหมือนกันนะครับ